จั่งสิเว้าเป็นหวา ก็เว้าบ่เป็น
เราดูดูเอา <coughs> สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ดึกเหมือนเดิม <laughs> ตีหนึ่งครึ่งเหมือนเดิม เพิ่งทำคลิปอีกช่องนึงเสร็จ อ่ะ โอเค เจอกับผมที่ฉีกตำราบาคาร่า V สี่ นะครับ ก็เป็นช่องที่แจกเทคนิคบาคาร่าประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า นะครับ เป็นวันที่ สิบเก้า วันพุธแล้วนะครับ ก็ตีหนึ่งครึ่งละ ก็มีเทคนิคประจำสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะครับ ที่ยังใช้ได้ผลแล้วผมใช้ประจำอยู่เลยนะครับ ก็คือ Follow the trend นะครับ ก็ใช้ประจำแล้วก็ประจำสัปดาห์นี้นะ เพราะว่าทำไมถึงใช้ได้นะครับ ก็คือโต๊ะเนี่ยให้คิดไว้เลยนะครับ เขาก็มีนักสถิติเหมือนกันนะครับ เขาจะไม่ใช้เทคนิคเดิมๆนะครับ ในการออกรูปแบบซ้ำๆนะครับ ในหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งห้องนะครับ จะมีไพ่อยู่แปดสำรับนะครับ ที่สลับสับเปลี่ยนนะครับ เขาไม่ได้สลับไพ่แบบนั้นนะ เขาเป็นการจัดรูปแบบไพ่ออกมาเลยนะครับ เขาจะมีค่าสถิติต่างๆนะครับ แล้วผมก็ได้เข้าไปศึกษานะครับ จากเว็บต่างประเทศ จากแนวทางต่างประเทศที่เขาเอามาแชร์นะครับ แล้วผมก็ได้ไปศึกษาแล้วก็เอามาแปล แล้วก็เอามาทำคลิปให้ดูนะครับ ผมไม่ได้เอาเทคนิคนี้มามั่วๆนะครับ ผมมี มีต้นสายปลายทางอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเอาเทคนิคนี้มาจากไหนนะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าเทคนิคนี้เชื่อได้ครับนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ วิธีการใช้งานอธิบายทุกคลิปนะครับ ก็วิธีการใช้งานง่ายๆครับ เอ่อ อ้าวไหนล่ะ Follow the trend นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เทคนิคนี้จะเป็นเหมือน เอ่อ ดูสถิติแนวโน้มนะครับ ดูตรงเค้าไพ่โรดแมปนะครับ ตรงนี้นะครับ ในทุกห้องนะ คือถ้าห้องไหนสีไหนเยอะนะครับ เราก็เล่นห้องสีนั้นในห้องนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผลต่างนะครับ ต้องต่างกัน เจ็ดถึงสิบ ตาขึ้นไปนะครับ คือชนะ ชนะต่างกัน เจ็ดถึงสิบ ตาขึ้นไปนะครับ เราถึงจะเลือกเล่นห้องนั้นนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้น สี่ห้า ตาเนี่ยไม่เล่นนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ถ้าเราเลือกฝั่งได้แล้วนะครับ รอดูผลลัพธ์รอบก่อนที่จะลงเดิมเงินนะครับ ลงเดิมพันโดยต้องรอให้มันออกสีฝั่งที่เราเลือกเหมือนห้องนี้นะครับ สมมุติผมเจอห้องนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าแบงเกอร์ชนะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าถ้าเราเล่นห้องนี้เราจะเลือกแดงนะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีการเล่นเนี่ยต้องรอให้มันออกแดงก่อนนะครับ เราค่อยเล่นตามนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตัดหรือผลลัพธ์ออกอีกฝั่งนะครับ แล้วเราก็หยุดเดิมพันแล้วก็ รอครับจนมันออกฝั่งที่เราเลือกแล้วเราค่อยเล่นต่อแค่นั้นเองครับ ก็คือง่ายหาห้องที่มีเอ่อ เอ่อเหมือนเป็นห้องแดงหรือห้องน้ำเงินห้องที่มันออกชนะต่างกัน เจ็ดถึงสิบ ตาขึ้นไปครับ ง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์เอ้ย แอด เฟซบุ๊ก มาหาผมได้นะครับ ที่ธนงศักดิ์วชิระศิรินะครับ ก็ ลูกค้าหรือเพื่อนๆนะครับ เขาก็ทักมาถามนะครับ พอดีเปลี่ยนไลน์เปลี่ยนอะไรเขาก็ยังจำได้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็มีเทคนิคดีๆมาแจกทุกวันนะครับ อัปเดต Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเทคนิคบาคาร่าโดยตรงนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นเพื่อนกับผมหรืออยากร่วมกลุ่มกับผมนะครับ ก็ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท พี บี เจ็ดสาม ตัวนะครับ กลุ่มที่ผมอยู่ก็จำนวนคนไม่เยอะนะครับ สร้างมาประมาณ สี่ห้า วันก็ เจ็ดสิบ กว่าคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เล่นกันจริงๆนะครับ ไม่ได้มีหน้าม้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ฝากถอนจริงๆนะครับ ดูได้ครับ ไม่โกหกนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็รีบแอดมานะครับ ช่วงนี้กลุ่มใหม่ รับหมดครับ เดี๋ยวนานไปเนี่ย แอดมินเขาไม่รับจะว่าผมแย่ไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา จัดเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมเล่นเว็บไหนไม่สำคัญนะ ใครอยากเล่นเว็บเดียวผมฝากถอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ก็ทักมาได้ครับ ระบบเติมเงิน ระบบฝากถอนเครดิตต่างๆ ไม่เข้าผมสามารถอาจจะช่วยตามให้ได้นะครับ อ่ะ มาเลือก ซี ที แปดห้าห้า แล้วกัน คาสิโนยอดฮิตเหลือเกินช่วงนี้ครับ อื้อหือ กินน้ำบ่อยเหลือเกินช่วงนี้โควิด เราไม่ค่อยได้กินเลย กลัว โอ้โห น้ำอะไรก็อร่อยครับช่วงนี้ ลืมเปิดเพลง เดี๋ยวขอฟังเพลงคอไปเบาๆหน่อยนะครับ มา อาจจะว่าเฮ้ยแม่งลีลาว่ะ <laughs> ไม่ได้ลีลานะครับ มาห้อง speed จี ซี ศูนย์สอง ครับ ต่างกัน เก้า เลยนะครับ มา จี ซี ศูนย์สอง ครับ ไปห้อง speed ให้ด่วนครับ bet ที่เริ่มต้นนะครับ ผมเริ่ม bet หนึ่งพัน แล้วกัน หนึ่งพัน นะครับ ผมจะเดินแบบ พาโลลี่นะครับ เดินแบบ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง นะครับ ห้องนี้ชัดเจนว่าเราเล่นน้ำเงินได้นะครับ น้ำเงินชนะต่างจาก banker นะครับ ถึง สิบ ตาเลยนะครับ เรามาไม่ทันเรารอก่อนนะครับ ไม่รีบนะครับ ไม่เล่นเลยนะ ดูเหมือนสังเกตเขาไพ่อีก แนวทางหนึ่งครับ เหมือนมันจะตัดนะ เหมือนมันจะตัดเอาเรื่องอยู่นะ ตัดสามนะ อ่ะผมเล่นเลยแล้วกัน เล่นเลย ไม่รอ เพราะว่าเมื่อกี้มาก็เห็นมันออกพอดีละนะครับ เหมือนมันจะตัดสาม แต่ว่าผมว่า dealer เนี่ยมันแปลกๆนะ มันเปลี่ยน dealer มาเมื่อกี้ มันชอบตัดมา ตัดมาแบบแปลกๆอ่ะ สวยเลยกู ไม่รอ เป็นไง เอาโอเค player สี่มันก็หนึ่งครับ โอ้โห นี่แหละ เอาตายเฉยแต้มเดียวก็ตายนะครับ ขอเดินเงินแบบพาโลลี่นะครับ ไม่เดินแบบมาติงเกลเหมือนทุกวันนะครับ รอก่อนนะครับ รอออกน้ำเงินค่อยเล่นนะครับ อื้อหือ อันตรายเหลือเกิน มาถึงก็ใส่ยาวเลยอัดยับเลยครับ กี้เล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ สี่ไม้รวดเลยนะ ผมได้มากำไรอยู่ หกพัน เมื่อกี้เสียพันหนึ่งนะครับ เวลาก็ดูได้นะครับ ไม่คาดเคลื่อนกันมาก สองชั่วโมงนะครับ โอเค เสมอนะครับ หลังเสมอรอนะครับ เราไม่รีบนะครับ เพราะว่าคิดไว้เลยนะครับว่าเขาไพ่แม่งเหวี่ยงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก่อนจะเล่นทุกครั้งนะครับ พยายามตั้งเป้านะครับ ว่าเราจะบวกเท่าไหร่ เราจะลุกเสียเท่าไหร่ เราจะลุกนะครับ พยายามควบคุมสติตัวเองให้อยู่ในการควบคุมตลอดนะครับ พยายามใช้สมองเล่นนะครับ อย่าใช้ใจแล้วก็อารมณ์เล่นนะครับ อันตรายเนาะ อื้อหือ แดงยังมาอยู่ครับ ไม่รีบครับ ดูดพอดรอ ไม่รีบครับ ผมเล่นแบบใจเย็น ผมไม่เล่นทุกไม้นะครับ ไม้ไหนไม่มีตามเทคนิคเรา เราก็ไม่เล่นนะครับ คือการเล่นแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้ความใจเย็นนิดนึงนะครับ พยายามควบคุมตัวเองให้ได้นะครับ ถ้าเราควบคุมได้นะครับ มันก็เหมือนการลงทุนหรือการวางแผนของเรานะครับ เห็นไหม มาละ อ่ะ ย้ำ player ไปครับ ไม้เมื่อกี้เราเสีย หนึ่งพัน นะ ผมไม่โดนเดินทบนะครับ ผมจะเน้นสอนเอากำไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเน้นสอนให้มีความรู้มากกว่านะครับ ส่วนกำไรอ่ะผมเล่นให้ดูเยอะมากมายแล้วครับ ไม้ละหมื่น ไม้ละแสนเนี่ยเล่นประจำพวกเนี้ย แล้วก็เล่นเบาๆไปแล้วกัน เผื่อแบบ เดี๋ยวบอกเฮ้ยแม่งเวอร์ แม่งหน้าม้าอะไรอีกนะครับ มาละป๊อกเก้านะครับ โอเคนะครับ บวกไปนะครับ เล่นไปสองนะครับ ถูกหนึ่งผิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินเงินแบบพาโลลี่นะครับ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่งนะครับ ตาม player ไปอีกครับ เมื่อกี้เราถูกเนาะ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่งนะครับ ตารางเดินเงินพาโลลี่คืออะไร งงแน่นอน ผมทำไว้แล้วนะครับ ที่ช่องวานอนสอนง่าย วี สอง นะครับ เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปศึกษาได้นะครับ ช่องนี้แจกเทคนิคต่างๆ ตั้งแต่การอ่านเค้าไพ่ยันแบบตารางเดินเงินทุกอย่างนะครับ สอนละเอียดมาก ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละนะครับ มาแล้วครับ เล่นไปถูกไปสองนะครับ ไม้ที่สามเนี่ยโอกาสจะถูกเหลือแค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นผมจะเดินแค่ หนึ่งพัน บาทแค่นั้นนะครับ ผมไม่โลภนะครับ <laughs> ผมไม่โลภนะครับ ผมมีกำไรละ เห็นไหม เล่นมาเนี่ย สามไม้เนี่ย กำไรผม สองพัน แล้วนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ อืม แปดอีกเห็นไหม สวยครับ เห็นไหม เล่นให้ดูแบบชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ ใช้ได้นะ เห็นไหม เล่นมาสี่ไม้ถูกสามผิดหนึ่งนะครับ ถ้าพอใจก็เลิก เลิกได้แหละ แต่ผมขอตามอีกไม้นี้นะครับ ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ผมก็จะพอนะครับ ผมได้เป้า ได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว แล้วผมได้กำไรตามเป้าหมายผมแล้วนะครับ ผมก็พอผมไม่โลภนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ สวยครับ ป๊อกเก้าอีกครับ เทคนิคนี้ใช้ได้นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่เก้านะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่อยากได้ตารางนี้นะครับ ก็แอดมาที่ แอท พี บี เจ็ดสาม ตัวนะครับ ทักมาเลยเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเทคนิคดีๆนะครับ ใครที่มีเทคนิคใหม่ๆ หรือยังไงนะครับ สามารถเอามาแชร์ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเอ่อทำคลิปรีวิวให้ดูว่ามันใช้ได้ผลไหมนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมีรายได้ทุกคนนะครับ เล่นยังไงให้ถอน เล่นยังไงให้มีกำไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ดึกละ เดี๋ยวขอทำหน้าปก แล้วก็จะอัพคลิปให้ดูสักหกโมงเช้านะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเอ่อเป็นความรู้ดีๆนะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรมาก ขอแค่ให้เพื่อนไอในวงการนี้มีรายได้เหมือนผมแค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับ สวัสดีครับ